ชิ้นละ5 บาทครับ
เอาให้20
เอารวมกันแล้ว ขอบคุณครับ
1 2
พอไหม อีกถุงไหม
เอาอีกลูกไหม
<laughs>
อ่ะ
อีกถุงหนึ่งนะ เอาแบบนี้นะ
แต่ ไม่เอาลูกหนึ่ง
ฮะ
เอาลูกได้ไหม
เอาชิ้นเดียว
เออ
อ๋อเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะ
เออมันหลายที่จะไปถวายพระ
เอาใส่รวมกันไหม
ได้ได้ได้
ใส่รวมกันนะ
เออ ไส้อะไรเหมือนกันไหม
ครับ
อ่ะเอาไส้นี้อ่ะ
ไอ้นี่บลูเบอร์รี่
เออเออ
วันนี้วันโกนนะ
อ่ะไม่รู้ <laughs>
ใช่ป่ะวันนี้วันโกนนะ
เวลาว่างก็ไหว้อ่ะเพราะว่าเดี๋ยววันพระอะไรมันยุ่งอ่ะ
พรุ่งนี้หรือเปล่าวันพระเองครับผม
เหรอ ไม่ใช่นะ
เหรอ เช้านี้อยู่ตลาดนัดเช้าแม่กลองอะ สมุทรสงคราม เป็นตลาดนัดเช้านะครับ เดี๋ยวนี้ลูกค้าน้อยลงนะ แดดออกแล้ว รู้สึกลูกค้าจะน้อยลงนะฮะ ไม่เหมือนแต่ก่อนครับแต่ก่อนลูกค้าเยอะ ลูกค้าเดินเยอะเดินแต่เช้าเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ น้อยลงเรื่อยๆฮะ หรือเป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ดี กำลังซื้อไม่ค่อยดีฮะเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่แต่ตอนเช้านะฮะ ช่วงบ่ายก็เหมือนกันฮะ เดี๋ยวนี้ช่วงบ่ายก็ ดูเงียบๆเหมือนกันนะฮะช่วงบ่าย มันช่วงปลายเดือนด้วยฮะช่วงปลายเดือนนะ บอกไม่ถูกฮะ ปลายเดือนต้นเดือนกลางเดือน ดูแล้วก็ มันเหมือนกันนะ ไม่ค่อยดีฮะ กำลังซื้อน้อยลงฮะเดี๋ยวนี้ ทุกที่ฮะ พ่อค้าแม่ค้าทุกเจ้าครับ รับอะไรดีครับ อะไรดีพี่ คุณครับ นี่ครับจากเมื่อก่อน ผมทำขนมมาตลาดนัดเช้านี้ทำมาเยอะมากเลยนะ ทำมาเยอะเลยนะ6-7 ถาดนะฮะ ตอนนี้ ลด ปริมาณลง เหลือแค่ 4-5 ถาดเองฮะ ทำน้อยลงครับ กำลังซื้อ ลดน้อยถอยลงเรื่อยๆเลยลดปริมาณ การผลิตน้อยลง <laughs> ขายหมดนี่ก็พอนะฮะ เอาแค่พอขายหมดนะ ไม่ให้เหลือฮะ แต่ถ้าเหลือตอนเช้าก็ไม่เป็นไรครับ เพราะช่วงบ่ายก็ ไปขายต่อได้ครับ เพราะตอนบ่ายก็ ลง ตลาดนัดบ่าย2ที่ฮะ แม่น้องอาร์มลงที่หนึ่งฮะ มีที่ประจำครับช่วงบ่ายฮะที่ประจำทุกที่ครับ ทำลง2ที่ก็ทำไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ ทำพอขายหมดฮะ พ่อค้าแม่ค้าก็บ่นกันเยอะ ทุกเจ้าทุกร้านนะ ที่ทำหนมน้อยลงนะฮะ ปกติ มานัดเช้าที่นี่ต้องทำเยอะนะฮะ แต่ก่อนนะฮะทำเยอะมากนะฮะ แล้วก็ขายหมดด้วยฮะ ตอนนี้ ต้องลดปริมาณลง ที่นี่ฮะตลาดนัด เช้า แม่กลองสมุทรสงคราม เป็นตลาดนัดเช้าทุกวันเสาร์ครับ วันอาทิตย์ ก็ มี เลยจากนี่ไปก็มีเป็นนัดใหญ่ฮะวันอาทิตย์เช้า วันจันทร์ ก็มีทุกวันฮะตลาดนัดเช้า ในเขตนี้ฮะเขตแม่กลองนี่ มีตลาดนัดเช้าทุกวัน แต่อยู่คนละที่กันนะฮะ อยู่ไม่ไกลจากกันนะฮะตลาดนัดเช้า นี่ขนาดสายหน่อยนะฮะลูกค้า ก็ทยอยมาเรื่อยๆฮะ ส่วนมากจะเดินกัน ดูแต่ละร้านฮะดูร้านของทะเลฮะว่างเลยฮะ คนซื้อนี่ว่างเลยฮะ ปกติคนซื้อนี่ต้อง ยืนรุมกันเต็มเลยฮะ ให้ดูแต่ละร้านนะ นี่ร้านหมูปิ้งฮะ ร้านหมูปิ้งฮะ เจ้านี้ก็อร่อยฮะ เงียบ ข้าวน้ำหอม ขนมนี่ก็ลดปริมาณลงเยอะเลยฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ่อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ